วันนี้สื่อนะคะก็ไปเจอกับคุณจุรินทร์ค่ะก็เลยสัมภาษณ์ในประเด็นนี้มาด้วยคุณจุรินทร์บอกว่าเตรียมสอบ สิบหก สสที่แหกมตินะคะที่ไปโหวตหนุนคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็บอกด้วยว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องอยู่ต่อไปประชาธิปัตย์มีศักดิ์ศรีและไม่เคยเป็นพรรคอะไรให้กับใครค่ะ เรื่องนี้นะคะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีสั่งการให้รวบรวมรายชื่อ สิบหก สสประชาธิปัตย์โหวตสวนมติพรรคโดยบอกว่าตนเองเนี่ยสั่งให้ชี้แจงในที่ประชุมพรรคครั้งหน้าและถ้ามีสมาชิกเข้าชื่อร้องให้ตรวจสอบหรือว่าสอบสวนตามข้อบังคับพรรคก็จะดำเนินการค่ะถามว่าจะถึงขั้นขับออกจากพรรคหรือไม่คุณจุรินทร์บอกว่าเมื่อมีการตั้งกรรมการขึ้นมานะคะตามข้อบังคับพรรคถึงแม้ว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นเอกสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญแต่ว่าข้อบังคับพรรคก็มีอยู่ทั้งนี้เนี่ยไม่ขอตอบล่วงหน้าแต่หากมีสมาชิกยื่นมาก็จะดำเนินการสำหรับกรณีของนายชวนหลีกภัยที่โหวตไม่เห็นชอบด้วยนั้นนะคะท่านบอกว่าท่านได้ขออนุญาตต่อที่ประชุมแล้วว่าจะขอโหวตไม่รับและไม่เห็นชอบซึ่งที่ประชุมก็ไม่มีใครขัดข้องค่ะ ถามว่า สิบหก สสได้มีการแจ้งเหตุผลในการโหวตหรือไม่คุณจุรินทร์บอกว่าไม่ได้แจ้งและตนเองก็ไม่ทราบตนเองในฐานะรักษาการหัวหน้าประชาธิปัตย์ยืนยันคำเดิมไม่เคยมอบหมายให้ใครไปคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลทั้งสิ้น ถามต่อว่า สิบหก สสที่ยกมือโหวตให้ต้องการเข้าร่วมรัฐบาลหรือว่าแค่ต้องการโหวตให้คุณจุรินทร์บอกว่าก็ต้องไปถามคนที่ไปโหวตและเขาเนี่ยก็ต้องไปชี้แจงในที่ประชุมด้วยถ้าหากมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหรือว่าสอบสวนก็ต้องไปชี้แจงกับกรรมการแต่สิ่งหนึ่งที่ตนเนี่ยขอเรียนก็คือประชาธิปัตย์มีศักดิ์ศรีเราเคยเป็นทั้งรัฐบาลและเป็นทั้งฝ่ายค้านสามารถทำหน้าที่ได้หมดไม่มีปัญหาแต่เราไม่เคยเป็นพรรคอะไรนะคะและเราก็ต้องชัดเจนในเรื่องนี้ด้วย ถามว่าจากผลสืบเนื่องในเรื่องนี้กระทบต่อความแตกแยกและขัดแย้งในการเลือกหัวหน้าพรรคและจะทำงานร่วมกันได้หรือไม่ คุณจุรินทร์บอกว่าตนเองยังไม่ตอบนะคะแต่ว่าพรรคเนี่ยยังคงต้องอยู่ซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวมองว่าความเป็นพรรคสูงสุดนอกจากประชาชนที่เรามีหน้าที่ทำสิ่งที่ดีที่สุดพรรคก็ต้องอยู่เพราะว่าเป็นองค์กร ถามว่าจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ฟื้นฟูยากหรือไม่ คุณจุรินทร์บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะคะในสถานการณ์นี้ต้องดำเนินการในสิ่งที่เราคิดว่าดีสำหรับพรรคซึ่งตนเองคิดว่าตนยืนอยู่ในจุดนี้ตนคิดว่าตนชัดเจนค่ะ เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะไม่รับเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านแล้วก็ส่งต่อมาให้กับพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์บอกว่าก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับของสภาว่าผู้นำฝ่ายค้านต้องมีคุณสมบัติอย่างไรซึ่งต้องเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีเสียงมากที่สุดเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านและต้องไม่มีสมาชิกไปดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ถามต่อแล้วตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยจะมีโอกาสหล่นมาที่ประชาธิปัตย์หรือไม่นะคะ คุณจุรินทร์บอกว่าตนเองเนี่ยตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่มีสสมากที่สุดค่ะ ซึ่งซีกนี้หากมีการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จก็หมายถึงเป็นซีกฝ่ายค้านนั่นเองนะคะ ทีนี้ในเรื่องของ สิบหก เสียงที่เป็นงูเห่านะคะ